โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้มาอยู่เกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอด ซีรีส์ใหม่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
เอาชีวิตรอดจากตำรวจ
มั่ว
เออ
เออ
วันนี้เนี่ยผมเรามาอยู่ในแมปตำรวจจับโจรยูฮู
เย
เป็นคนที่เป็นเซิร์ฟเหรอครับ
้โจร
ไม่
โอ
จับตำรว้จ
มันเป็นตำรวจจับโจรที่แบบว่าจะมีโจรหน้าโง่แล้วก็ไปปล้นแบบในบ้านแบบรวยๆอ่ะเข้าใจปะ
อ๋อปล้นแบงค์ปล้น
เออ
แล้วเราจะมีตำรวจแบบว่าคอยคุ้มกันอะไรแบบนี้
แบงค์
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นแบบนี้กันแต่ถ้าอธิบายไปเนี่ยน้องๆก็คงไม่เข้าใจหรอกเราจะต้องมาเล่นให้ดูเว้ย
ไอ้
ใช่
ได้ครับ
ไป
เรา
งั้นก็สุ่ม
อันดับแรกสิ่งเราต้องทำนั่นก็
มาเริ่มกันเลยกันครับเอ๊บ
ทีม
คือ
อ้าวทำไมมันเหมือนเดิมเลยวะ
สุ่ม
สุ่มทีม
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวสุ่มแล้วโอเค
นี่ก็ส่งแล้วไง
อ๋อเอาใหม่เดี๋ยวพี่จะต่อยประมาณสุ่มชื่อรายชื่อนะประมาณ5 ครั้งนะ
นี่เข้าไปในนี้ก่อนเข้าไป
อ่ะห้าครั้ง
เอาเลยเอาเลย
ในนี้ก่อนมา
อ๋อเข้ามานี่นี่เอ้ย
ห้า
เออ
นี่
อ๋อเออ
ทีมลูกก่อนทีม
เนี่ย
เออ
เอส
เดี๋ยวเราจะแบ่งทีมกัน
เอส
จะได้รีก่อน
ก่อนนะผมซึ่งแบบนี้เนี่ยมันจะต้องแบ่งเป็น2ทีมคือสีแดงกับสีน้ำเงินมาแบ่ง
โอเค
เอ้
ได้อยู่ได้อยู่
ยมัน
อ๋อโอเคได้เลยได้เลย
ได้อยู่
โอเคมาแล้วเราจะต้องสตาร์ทเกมโดยการคลิกขวาที่ท็อตใช่ไหม
อ่ะฮะ
ใช่
ไป let's go
โอ
เลดี้
ซึ่งมันจะแบ่งเป็นระหว่างโจรกับตำรวจมาตอนแรกเราได้เป็นอะไรวะมอน
เคแล้วก็กดปุ่ม
โอ้เราเป็นโจรเอ้ยเราเป็นตำรวจก่อน
เราได้เป็นโจรพี่
อ๋อเราได้เป็นโจรก่อนมา
ดีกว่า
ทำไมเราต้องได้เป็นตำรวจก่อนแล้วไม่ชอบเป็นตำรวจอ่ะ
เออ
หน้าที่ของโจรเนี่ยครับผมสิ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือเข้าไปในบ้านแล้วก็ปล้นแต่
นี่ เฮ้ยเอาคนละ 10 อัน
โอเค
ตอนนี้มันมีเงินให้เราอยู่ประมาณ800ใช่ป่ะ
อันไหนผิดวะ
ร้อยเงินรวมนะพี่เงินเรารวมมาสองคนเลย
อันสีเขียว
ใช่
สีเขียว
เอาไปสีเขียวกูซื้อไป6อ่ะ
เงินรวม เอามา
ไอ้เนี่ยพอ
เอาเกียร์น่ะ
เออ
ผมเอาระเบิดขวานเดียวพอ
พวกมึงเต็ม 10พิษได้เลยเอ้ย
โอเค
เออตัวแต่ตัว
ซื้อสีเขียวไป 6 อัน
กูอยากได้มันมีเข็มฉีดยานี่คือฮิวเนาะ
ไม่เข็มฉีดยาไม่ใช่ฮิวเข็มฉีดยามันเข็มฉีดยาคือเร็ว
ใช่ เอ้า
อ๋อ
ใช่
โอเค
ฮิวจะเป็นกล่องฮิวพี่
มา อะไรนะ
ฮิวจะเป็นรูปกล่องฮิว
ตอนนี้เนี่ยผมเรายังอยู่บนรถบรรทุกเนี่ยซึ่งรถคันนี้เนี่ยจะมุ่งหน้าไปถึงบ้านที่เราจะไปปล้นเนี่ยประมาณ10
เออนั่นแหละ
16 วิ15 วิก่อนหน้านั้น
ใช่ใช่
อ๋อ
ม่อน
อ่ะแล้วเราก็จะมีเวลาในการปล้น5 นาทีพี่
ดึงพี่ไม่ มึงดึงกูอ่ะกับมึงไปห้องอัดคลิปอีกห้องหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ทำไมอะ
เดี๋ยวพวกมันรู้แผนเราไง
อ๋อมันจะได้เออ
อ๋อได้ได้
ที
อ่ะดึง่ไป
มา
โอเคไปโอเคนี่นะผมคือเราอยู่ในท่อนะทุกคนเราต้องออกจากท่อเพื่อไปปล้นเงินมาให้ได้มากสุดเท่าที่จะมากได้
ใช่ครับ
มัน
เนี่ยอันดับแรกพี่ก่อนที่เราจะเล่นนะเราต้องแบบไปท่อเรื่อยๆก่อนนะแล้วแบบดูว่าเขาอยู่ตรงไหนไงเราจะได้ไปเกิดตรงที่ไม่ใช่ไม่เจอเขา
อ๋อ
<laughs> ออกไปเดินมึงออกไปเดินแล้วเหรอ
แล้วก็มันจะมีกล้องวงจรปิดด้วยนะทุกคนนี่เห็นไหมกล้องวงจรปิดถ้าเกิดว่าเราโดนกล้องวงจรปิดเจอแบบมองเห็นนานๆอ่ะมันจะทำการแจ้งเตือนไปยังพวกยามเว้ย ใช่
ใช่ครับ
มอนมึงเจอปะ
โอ้โห ว่าพี่
พี่กำลังจะได้ตู้เซฟหนึ่งอันมอน
ผมแบบ ใช่เหรอ
กำลังจะใกล้ละ
อุ้ยผมกำลังแล้วพี่กำลังจะโดนจับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งโดนดิ หุยมอนหุยมอนกูได้กองหนึ่งมอน
อุ้ยพี่ผมโดนไฟผมโดนไฟ
ใช่หรอกับดักมันหรอ
เออ มีคนโดนกับดักไฟวาง
โอเค ไปนึงเอา
เฮ้ยเอ้ยไอ้เขียวไอ้เขียวมาพี่เขียวมา
เราไปสักสี่ตู้เซฟปะ มันอยู่ชั้นไหนกันวะ
ชั้นหนึ่งพี่ไอ้เขียวอยู่ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่ง
เฮ้ยไอ้ตามมาตรงพี่ไอ้บอล ตามมาตรงพี่เฮ้ยมันมานี่มันเดินผ่านพี่ไปแล้วมันเดินผ่านพี่
เวรกรรม เฮ้ยพี่ผมเจอพี่เฟรมพี่เฟรมอยู่ผมโอ้ย
เฮ้ยเกือบ ไอ้ทามมันอยู่กูอ่ะไอ้เอ้ยไอ้ทามมันระแวงตรงเนี้ย
เอ้า อุ้ยพี่ผมตายแล้วว่ะ
ใช่หรอ
ผมโดนผมวิ่งไปเหยียบไอ้นั่นน่ะไอ้กับดักไฟมันน่ะ
โอ้ยโอ้ยเออว่ะใช่ว่ะ
เห็นป่ะกับดักไฟโคตรโกงเลย
เคกับดักโกงมากว่ะอ๋อมันจะมีกับดักวางตรงพื้นด้วย
ใช่แล้วเราจะมองไม่เห็นกับดักนั่นน่ะแบบมองไม่เห็นเลยเราต้องวิ่งไปเหยียบถึงจะเห็น
อ๋อนี่เนี่ยพี่เห็น
เฮ้
ตอนนี้พี่ได้600กว่าบาทแล้วอ่ะมอนว่าไง
ผมว่า ออกดีกว่าไหมป้องกันไว้ก่อน
ใช่เหรอออกไปเลยเหรอ
ผมทำพลาดแล้วไงผมก็แบบ <laughs> ไม่อยากให้มันเยอะกว่านี้พี่ออกเลยดีกว่าเชื่อผม
เนี่ยมันมี
แน่
<laughs> ไม่อันนี้ เฮ้ยมันเห็นกูได้ไงอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยทำไมกูไม่ว้าบอกอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ย อะไรวะน่ะซึ่งเวลาโจรเขาเนี่ยจะเห็นเราได้นะเว้ยทุกคนก็คือว่าเราอาจจะต้องโดนกล้องส่องประมาณสักครู่หนึ่งเว้ยเขาถึงจะเห็นเราได้
หรือไม่ก็แบบเราจะโดนเขามองอะถ้าเกิดเขามองเราก็เห็น
ใช่ ซึ่งเฮ้ยเมื่อกี้มันกด F5 เล่นป่าวะทำไมไม่เห็นกูวะ
ผมก็ไม่รู้พี่ แม่
ไอ้เหี้ยมันกด F5 เล่นแน่เลยเฮ้ยซื้อของเนี่ยเรามีอยู่28 บาท
เฮ้ยเออว่ะผมลืมเราต้องซื้อพวกนี้ก่อนพวกแบบรูนจะได้เอาไประเบิดมันบ้าง
เออเนี่ยซื้ออันนี้เนี่ยคือกับดักเอาไว้แบบว่า ป้องกันไอ้พวกหานั่นแหละทุกคนเห็นป่ะที่พี่เว็บเดินไปแล้วติดพิษอะเป็นเพราะอันนั้นเลยเว้ยมา
มา
มอดติดไว้ตรงประตูตรงทางผ่านอะตรงทางผ่านเนี่ยมันก็โดน
ว่าไป
ทางผ่านเนี่ยมันก็โดนเออตรงทางแบบปิดไว้เลยปิดไว้เลย
ได้พี่
ได
เดี๋ยวผมปิดเองเดี๋ยวผมปิดเอง
้ไอ้ตรงทางขึ้นบันไดอะไอ้ตรงนั้นตัวดีเลยเว้ยมอด
มาเล่นอย่างนี้เราก่อนอะ อ่ะ
เออมันมองไม่เห็นเว้ยทางขึ้นบันไดอะโคตรตัวดีอะ
ตรงเนี้ยนะวิ่งขึ้นมาปุ๊บโดนปั๊บ
เออใช่
ชัวร์
แป๊บหนึ่งในห้องน้ำเอากันไว้ก่อนเผื่อมันมีคนเข้าไปแอบ เฮ้ยมันมาแล้วใช่ป่ะ
มาแล้วพี่มาแล้ว
โอเค โอเคตอนนี้เนี่ยผมเราจะต้องมองหาโจรซึ่งผมบอกเลยว่ามันมองค่อนข้างที่จะยากนิดนึง แต่ว่าเราต้องฟังเสียงนะเว้ย
โอ้ไม่นิดนะ
ฟังเสียงเวลาพวกมันขโมยของ
ลองแบบ คือมันมีเสียงตอนทุบอะไรอย่างเงี้ยผมเลยแบบผมว่ามันเนียนนะเว้ยเราต้องแบบ
เวลามัน เออ
หาเสียงตรงนั้นแหละ
ใช่ พี่ไปดูชั้นล่างเอง
ได้ผมจัดชั้นบนเองเฮ้ยชั้นบนพี่ชั้นบนบอกพี่ทำงานบอกพี่ทำงาน
เออ ใช่เหรอใช่เหรอเดี๋ยว
เฮ้ยจอห์นเฟรมจอห์นเฟรมพี่จอห์นเฟรมมุดท่อมันมุดท่อไปแล้วโอ้โห
ใช่เหรอมุดท่อโอเคปล่อยไปปล่อยไปไปปล่อยไปปล่อยไป มุดท่อเหรอ
แม่เมื่อกี้เจอโจรพอดีเลยโจรเฟรม
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนพี่ได้ยินเสียงใครต่อย
เอ้าโจรขโมยไป633 663อันแล้วก็ออกเลย
เค
เฮ้ย
เฮ้ยจริงจังมะเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยมันเล่นจบเร็วจังวะ
เหมือนเขาไม่โลภอ่ะ
มันเอาตังไปน้อยอ่ะ น้อยเกิน มารอบนี้ไม่เป็นไรเอาใหม่เฮ้ยทำไมมันเอาตังไปน้อยวะมันทุบกล่องเดียวแล้วมันออกเลยนะเว้ย
คนละกล่องอะเหมือนเอาคนละกล่องแล้วออกเลยพี่แบบไม่โลภเลยอ่ะ โอเค
โอ้โห
เกิน
โอ้โหคนละกล่องออกเลยเนี่ยนะโอ้โหขนาดเรายังโลภเลย
ไม่ ของพี่เรียกว่าโลภด้วยวะพี่ของผมเรียกว่าผมไม่เจอกล่องเลยเว้ยผมไม่รู้ทำไมแต่ผมไม่เจอ
เอ๊ะมันทำไมเอาไปน้อยอย่างวะ โอ้โหมันออกเองอย่าอ้างยิ้มหายเลยดู
มันออก
ไม่โอเคไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือตอนเนี้ยพวกมันได้เงินไปเท่าไหร่นะ
ได้เงินไปทั้งหมด700ครับ
700เลย
ใช่
700 เนี่ย
700
โธ่แล้วเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้ไปเป็นฝั่งโจรบ้าง
เราก็ต้องจบตาเนี้ย
เราต้องชนะมันให้ได้ใช่ไหม
มันจะสลับพี่ไม่มันจะสลับ
อ๋อ
เออมันจะสลับอยู่แล้วเราไม่ต้องชนะมันอ่ะมันแค่สลับ
อ๋อโอเคคือเวลาเล่นเนี่ยเราจะไม่กด F5 เล่นนะทุกคนเพราะว่ามันจะค่อนข้างที่จะโกง
เฮ้ยเฮ้ยหินผมเรืองแสงพี่หินผมเรืองแสงข้างล่าง
ใช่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 
พี่อยู่ข้างล่างเลย
ใช่ใช่ใช่กูเจอแล้ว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 
ผมอยู่ข้างบนเอง ข้างบนนี่แบบเงียบมากอะบอกเลย
เฮ้ยเจ๊งแล้ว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 ไปทางไหนมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งสวนไปแล้ว
ไปไหนวะนี่ เออเออเฮ้ยเขาหายตัวเขาหายตัว
เฮ้ยมันวิ่งกลับไปทางเดิมมันวิ่งกลับไปทางเดิม
ที่ไหนวะ หินไฟวางแป๊บ
หาเลยหาเลยมอน
ผมปักหวานแล้วผมปักหวานแล้ว
หาเลยหาเลย มันไปได้ไม่ไกลหรอกคนชื่อเฟรมอ่ะมันกาก
เราฆ่าคนชื่อเฟรมก่อนเว้ยเราแบบ
เออใช่
กำจัดจุดอ่อน
<laughs>
<laughs> กำจัดจุดอ่อนก่อน
เฮ้ยมันป่านี่พวกมันหายไปเลยอ่ะ
เขาพี่เฟรมเขาชอบซื้อระเบิดควันอ่ะเขาน่าจะมีระเบิดควันในตัวสักสี่ห้าอันอ่ะ
เออใช่
อ้าว ไอ้ไทม์โดนกับดักพิษกับดักไฟผมตาย
ไอ้นี่มัน อ้าวเหรอ
เออกับดักไฟเหยียบแล้วมันตายพี่
เรียบร้อย เรียบร้อยมึงว่าเขาอยู่ไหนวะพี่เฟรมอ่ะ
ผมว่าเขาน่าอยู่นะ
เฮ้ยที่เดิมบริเวณเดิมเลยมอนบริเวณเดิม
หาอยู่หาอยู่
กูเจอเขาละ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 
เอาดิเอาดิ ระเบิดควันเหรอ
เขาไปทางนี้ไปเออเขาโดนระเบิดควันอุ้ยเขาเดินหลายระเบิดเลย
โอ
เฮ้ย้ทามเฮ้ยทามยังไม่ตาย
เอ้า ไอ้ไทม์ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้ทามไม่ตายไอ้ทามเนี่ยตายเรียบร้อย พี่เฟรมบอกที่ตายอ่ะ
อ้าว เออว่ะพี่เฟรมตาย กูด้วย ไป
วาย วายวันนี้แหละนี่แหละนี่แหละ วันที่สองมา
พี่เป็นไง ผมบอกแล้วกับดักเรามันใช้ได้ผล
450 กว่าบาท ซื้อระเบิดควัน ซื้อไอ้ปลายเนื้อโพคืออะไร
ป่า Ender Pearl เขาบอกว่าเราสามารถที่จะลอดผ่านสิ่งก่อสร้างแบบเล็กๆได้ แบบเหมือนลอดช่องนิดๆหน่อย
หรอ แล้ววิทยุอ่ะ
วิทยุคือเราจะสามารถ เปลี่ยน position กับ teammate ได้ก็คือแบบว่าเหมือนพี่อยู่ข้างบนผมอยู่ข้างล่างพอกดวิทยุเราก็จะสลับที่กัน
โอ้แค่นั้นแค่นั้น
เออ
โอเคปะเดี๋ยวเรารอรถบรรทุกไปส่งเราที่บ้านกันรอบนี้ตาเราปล้นนะทุกคน
ขอคนละพันนะ
เอ๊ะ เอาว่าคนละกล่องแล้วออกไหม กูหวั่นไส้อ่ะกูหวั่นไส้พวกมันอ่ะไอ้เหี้ยมันกล่องเดียวแล้วออกทุเรศเกินอ่ะ
ได้ผมได้หมดอ่ะผมขอให้เดียวผมขอเจอกล่องอ่ะผมหากล่องไม่ค่อยเจอเลย
มึงคิดว่าไงกู มันโอ้ยไม่ยากม่อนเจอแล้วกล่องหนึ่งสองกล่องว่าเอาแล้วออกแม่งขี้โกงพวกเนี้ยมันเล่นไม่โลภมันหวังชนะอย่างเดียว รู้จักถามคุงน้อยไปมึงอ่ะไปแล้ว
โอ้วะ <laughs> รู้จักชามคุงน้อยไปว่ะ
เนี่ยห้องเนี้ยแบบโอ้ยยาว เฮ้ยมึงออกไปแล้วเหรอ
บอกแล้วผมรู้สึกห้องนี้ใช่อ่ะพี่รู้จักปะอะไรที่มันใช่แล้วก็ออกมาเลย
พี่ไปนึงพี่หาก่อน โอเคกูว่าตรงนี้แหละ
เจอกล่องแล้วเจอกล่องแล้ว
น่าจะเหมาะ โอเคเฮ้ยพี่มาเจอตู้เซฟแล้วว่ะ
ผมเจอตู้เซฟเหมือนกัน
รีบต่อยเลย เวลามันขึ้นสีแดงห้ามต่อยนะทุกคน กูเกลียดเวลาเงินมันกระจายอ่ะ
ผมก็เก็บเหมือนกัน
พวกมันจะเห็นกูได้อยู่300 490แล้วพี่ได้490
ผมได้460
460เหรอ
เออ พี่เฟรมอยู่แถวผมอะแล้วเขาก็เอา
ปา
ไอหินมาวางด้วย
เรียบร้อยเขามึนงงกูแล้วเขามึนงงกูแล้วไอ้มอน
ใช่เหรอ
เฮ้ยมอนไอ้มอนไป กูโดนพี่เบียมฆ่าไอ้เหี้ย
โอ้ ไอพี่โดนพี่เฟรมข่าวโอ้เสีย
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอ่ะไอ้มอนออกมาเลยไอ้มอน
พี่ผมมาหาท่ออยู่
ออกไป ไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้ไงวะกูโดนพี่เบียมฆ่า
หนึ่งเป็นคนโลภมากครับ
เอาดิเอาดิมอนเอาดิเอาดิ มอนมีคนมา มอนมีคนมา มันมีเสียงโอ้ชั้นบนบนหัวมึงว่ะ
พี่เอาหนึ่ง
หาท่อเลยหาท่อเลยนี่หาท่อเลย
พี่พ่อ
หาท่อท่อท่อ
ขอกล่องนี้ก่อน
เฮ้ยมึงอย่าโลภดิมอน
<laughs> พี่ผมหาท่อไม่เจอไงก็แบบ
มอนมาแล้วมอนหลังชิบไปชิบไป เฮ้ยมอนมอนไป
พี่เขา
มอน
ติดมุมอะเขาตีผมติดมุมเลย
ไอ้เหี้ยกูบอกมึงแล้วว่ามึงอย่าโลภไอ้เหี้ยเนี่ยมึงโลภอ่ะมึงโดนพี่เฟรมเก็บว่าไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะโดนพี่เฟรมฆ่าสองคนเลย
เขาติดมุม โอ้โห ไม่พี่คือผมหาท่อไม่เจอโอ้
โธ่
ไม่เป็นไรตังเราเยอะกว่าเขาอยู่
มึงจะ โอ้โห เออเรื่อง ยามเฟรมวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะพี่เฟรมเขาเก็บเราสองเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้อันที่สองคืออะไรวะม่อน
อ่ะอันที่สองเหรออันที่สองคือมันจะปิดกล้อง ปาไปแล้วกล้องปิด
อ๋อโอเครอบหน้าค่อยซื้อ อู้ลบเพได้ไงเนี่ยเอาใหม่
มีแล้ว
รอบนี้ว่านะ
คนละสองกล่องแล้วออก
รีบเอาสองอันแล้วไปเลย
ถ้าเจอท่อนะพี่นะผมขอพูดแค่นี้พอ
อู้มึงไอ้เหี้ยแล้วมึงเกิดเมื่อกี้มึงวิ่งหามันก็จื้อมันหาไม่ยาก มึงโลภไปเหี้ยมึงก็ไปตีต่อไอ้สัส
ผมไม่คิดว่าจะมีใครวางผมว่าผมมีระเบิดควันอยู่ไงก็วิ่งไปได้ใช่ไหมล่ะที่ไหนได้โอ้โหมันติดปิดว่าโคตรน่าเกลียดเลยติดมุมอะ
ไอ้เหี้ยกูทุเรศเลยอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค
อืม
พี่เจอตู้เซฟอ่ะ
ผมมาเจอ เอามา
อยู่กับกูไอ้เมน
เอาพี่ก่อนพี่เอาตรงจุดนี้เดี๋ยวผมจุดอื่น
โอเค
ผมเจอหมอกพิษ
เอ้ยมอนโดนเหรอ
โดนหมอกพิษโดนหมอกพิษ
พี่เอาอยู่พี่เอาอยู่ พี่เอาอยู่ไปนึง พี่พยายามอยู่มอนพี่กำลังแกะกับตู้เซฟ
นะหัวแก่อยู่
ลูกโจรเวฟไปสัตว์มา
ผมแกะเสร็จแล้วแกะเสร็จแล้วแกะเสร็จแล้วตู้นึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเขามาเจอกูเลยเมื่อกี้แต่เขาเดินผ่านไปเว้ย
ผมออกก่อนนะ
ออกเลยเหรอ
เฮียโอ้ยไม่ทัน
ยังไงม่อน
โอ้ยเฮีย
ทำไมอะ
พ่อมึง
โดนอะไร
ห้องผมกับดักห้องผมอะแค่ห้องเดียวนะ กับดัก4 อัน
ใช่เหรอ
กูได้อีกแล้วกับดักมัน4 อันจริงๆนะเว้ย
มันมามันมา
เชื่อเมื่อกี้ผมปาระเบิดควันแล้วนะ
มันมามันมา มันมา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 ไอ้เหี้ยเอ้ย พี่จุกอยู่พี่จุกอยู่
โอ้
พี่จุกอยู่พี่จุกอยู่
เฮ้ยจน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงอะไรมึงต่อยกูเปล่ามึงต่อยกูเปล่ามึงต่อยกูเปล่า
ปูน
มึงต่อยกูเปล่า มึงต่อยกูเปล่าพี่เฟรมไอ้เหี้ยกูโดนอะไรวะเนี่ยโอ้ยมึงต่อยไม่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 
ไหนพี่ แล้วกับดักมันเยอะมากโอ้โห
ไอ้เหี้ยกับดักเขาวางไว้แบบ
เขาวางเยอะเขาวางเยอะมากเลยกับดักอะ
วางแบบทุเรศอ่ะ
แบบวางโคตรเยอะ
เออวางทุเรศมาก เขาไม่เห็นกู โอเคมอนเขาไม่เห็นกู ทางออกอยู่ตรงไหนวะ
หาท่อดิพี่
เฮียกับดักยังเยอะ เก
พี่ผมบอกว่าแบบห้องนึงอะผมเจอ4
ิน
อันเนี่ยผมเลยตายอ่ะแม่งแบบปาระเบิดผมปาระเบิดควันยัดสองอันเลย
ใช่หรอเนี่ยเดี๋ยวพี่เจอทางออกแล้ว
<laughs> ยังตายเลย
บาย เย้ ได้830 830ว่ะเอ้ยเย้มึงรู้จักเปล่าโจรเวฟอ่ะ
โคตรเสียดายเงินในตัวเลย เงินในตัวมี1,000อ่ะ
มึงรู้จักมึงเรียกโจรเวฟอ่ะ
แล้ว
เอ้ยมารอบนี้
เขาเอากับดักวางใส่เราขนาดนั้นนะเว้ย
กับดักเอาอะไรเอาไฟอย่างเดียวเหรอ
เอาผมเอาไฟกับผมเอาไฟอ่ะผมเอาไฟกับไอ้นั่นอ่ะไอ้
กลัวไฟกับพิษว่ะ
ผมเอาไฟกับไอ้ส่องแสง
พี่เอาไฟกับพิษเอาแบบฆ่ามันเต็มที่เลยมารอบนี้ยังไงเราก็ชนะ ไอ้พวกนั้นแม่งกากงูอยู่แล้วมึงจะสู้ลงไปได้ไงวะ มันระดับ VVF กับ12ถาม
หรือว่าเราจะกากวะพี่
เอาเว้ย มาเร็ว
วางไว้เต็มๆเลยกับดักอ่ะเมื่อกี้ผมหมั่นไส้แล้วตั้งแต่กับดักเขาวางแบบไม่ไว้หน้ากันเลย
ใช่แม่งวางทุเรศเลยอะเกิน มากูวางเต็มวางเต็มบอกเลยรอบนี้กูจัดหนักจัดเต็ม วางแบบเป็นห้องแบบว่าให้กะออกไม่ได้อะม่อน
ได้พี่นั่นแหละที่ผมจะทำ
นั่นแหละเอาแบบที่เขาทำกับเราอะเราก็ต้องทำกับเขาม่อนแปะไว้
เออ
ทำกับกูอย่างนี้เหรอ จัดไปจัดไป มึงกระจายไปอยู่ที่อื่นหน่อยไหมกับดักอะ
ผมกระจายชั้นล่างแล้ว
อีกฝั่งของตึกยังไม่ได้กระจายเลย
เออเนาะ
อีกฝั่งของพระจันทร์ตอนนี้ทางนั้นเป็นยังไงโอเคมา
ไปดูไปดูพี่ไปดูไปดู
เรียบร้อย แล้วฟังเสียงเวลามันทุบดีๆนะพวกเนี้ย
เหลี่ยมพวกนี้มันเหลี่ยม
มันเหลี่ยมจะตาย มันดื้อไอ้พวกเนี้ยมันดื้อ มาให้แม่ตีก้นซะดีๆมา
หาก่อนหาก่อน
เวลา
หืม
ข้างล่างเปล่าวะ
ผมว่าตอนนี้เขาน่าอยู่ข้างล่างเว้ยเขาไม่น่าอยู่ทางไหนหรอก
กูว่า มีสิทธิ์เป็นไปได้ เฮ้ยกูว่ามันได้ไปเยอะแล้วเนี่ย เฮ้ยเจอ มีคนโดนไฟบริเวณนี้ม่อน มี กูเจอแล้วกูเจอไอ้ไทม์กูเจอไอ้ไทม์มึงตาย
เอาดิพี่เอาดิพี่ เออ
เรียบร้อยวางกับดักเหรอกับดักเยอะเหรอฮะ
อ่าเจอโคตรพ่อโคตรแม่กับดักเข้าไปหน่อย
<laughs> มาเจอกูบ้าง อยู่ไหน
เหลือพี่เฟรมเนี่ยพี่เฟรมอีกแล้วเหรอ
พี่เวฟเหรอเกมนี้เขาเก่งว่ะ เกมนี้เขาเก่งว่ะ
เขาเนี่ย เหมาะแล้วที่ผม
เฮ้ยพี่เจอเขาแล้วพี่เจอเขาแล้วพี่เจอเขาอยู่ข้างบน
เยอะเหรอพี่ อู้
ยู 905 บาทกับ 32 บาทไปเก้
ต่อ 32
เอ้ยดึงกลับไปห้องเดิมดึงกลับไปห้องเดิมดูไป
ได้พี่ได้
ไอ้เตะ
ไอ้ทำไมจนจังเลยอะครับ
อะไรวะ
เฮ้ยทำไมไม่มีเงินเลยอะครับ
<laughs>
เฮ้ยทำไมมี32 บาทอะครับ
โอ้ผมซื้อของหมดเฉย
เออ ใช่
เดี๋ยวอ๋อไม่ได้ปล้นแพ้ซื้อของไปเยอะ
ๆเออ
เดี๋ยวมึงโลภอ่ะมึงโลภอ่ะ
ไม่เหลือ
ตอนแรกมีเป็นพันเลย
ไม่เหลือ 0 บาทผมไม่เล่น
อ๋อ
อันนี้ผมบอกเลยผมพูดตรงๆเลยนะพี่นะผมมาก่อเขากินเว้ย
เออ
<chuckles> ผมตายทุกรอบ
เออ
เออ
ไม่พี่เฟรมฆ่าพวกกูตายสองอึ้งเลยอ่ะอึ้งทั้งตี
ไอ้สัสผมอยากยามเฟรมอะผมอยากยามเฟรมไปเลย
ฮะ ได้ไงวะ
เออยอมเฟล
ไม่ ไอ้ทามรู้ป่ะพี่เฟรมน่าเกลียดมากเลยตอนกูโดนจับอ่ะเออพี่เฟรมมันเป็นทางแบบทางตรงเลยไปทางเดียวอ่ะบล็อกเดียวอ่ะ
อะ ทำไม เออ
เออ
<chuckles> ก็ตีกูถึงบล็อกกันเลย
เออ
ไม่
แหละ
คือประเด็นคือตอนที่พี่เฟรมแม่งวิ่งไล่กูอ่ะมันมีกับดักแม่งทางออกทุกที่อ่ะ
ไว้กูเพิ่งวางกูจะกวนตีนมึงกูใช้มือตีกูไม่ได้ใช้ไม้ตี
เกิ น ไอ้ทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากผมที่รับชมจนกว่าในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วลาก่อน
ครับ
เฮ้ยรู้จักยามเวฟป่ะ
เออด
เนี่ยูยามเหงายามเหงา